รุ่งพิชิตจอพัทยากีฬาสยาม สิบเก้ากับยี่สิบครับหนึ่งร้อยหกสิบแปดเจาะฐานล่างขึ้นกลางเอาแล้วครับมา
อันนี้ครับทานทางด้านของรุ่งพิชิตไม่ไหวเลยครับ
ไม่มีละอองฝนแล้วครับมาแบบหาใหญ่ๆโอ้มาแบบหาใหญ่ๆ พับในจิ้มขวา โอ้โห แม่เจ้ามาคุณลุ้นช่อง
สูบฉีดครับ โอ้แข้งขวามาแล้วครับแม่ตอนนี้ครับนาวินเริ่มจะ โอ
โอ้
ยหมัดขวาครับ
โห เคาะซ้ายลำตัวแล้วทิ้งขวาปลายปลายหมัดนะครับ จะเติมแบบไหนจะเติมอาวุธไหนเข้าไปครับ
โอ้โหศอกมาเลยครับแม่ ได้เห็นหนึ่งนับไปแล้วครับโอ้ยบวกกันตั้งแต่หัววันเลยครับยกสอง โอ้ยบวกกับปั้นขวาครับ
โอ้ย สั้นกว่าแต่ว่าแม่นกว่าถึงก่อนครับ นับอีกหนึ่งนับครับ
โอ้โห ยังไม่ถึงยี่สิบวินาทีครับไปไปอีกแล้วหนึ่งนับครับ
จะสู้ดีเหลือเกินครับนักสู้จากอัฟกานิสถานครับนาวิน
แม่ต้องกอดก่อนแล้วครับตอนนี้ครับมันมึนไปหมดเลยครับนาวินอามาดี้
โอ้หลากหลายจริงๆครับนักสู้ทางช่องแปดนะครับ เรามีความภาคภูมิใจนะครับนี่ครับ บ่งบอกถึงว่ามวยไทยนั้นเปิดกว้างแล้วนะครับอ้าวครับใส่ครับใส่เข้าไป ใส่เข้าไปเอาอยู่ไม่อยู่ครับ
โอ้โหขามุมเลยครับ
ไม่ไหวครับ หนักเหลือเกินครับเด็กคนนี้
แต่ใจยังสู้ครับนาวินอามาดี้ครับลุกขึ้นมา เจอไปแล้วสองนับครับยกนี้ มองพี่เลี้ยงครับเอายังไงดี ลุงพิชิตบอกไม่สนใจครับพยายามจะปิดเกมให้ได้ครับแข้งขวาไปหมัดขวาพยายามเติมเต็มครับ โอ้ยเรียบร้อยครับไม่ไหวครับเจอหมัดขวาอีกหมัดหนึ่ง
ไม่ปล่อยนาทีจองจริงๆครับรุ่งพิชิต จอพัทยากีฬาสยามนะครับจากสุรินทร์ อ่ะขอโทษน้องขอโทษเพื่อนแล้วครับ กล้าแลกด้วยนะครับกล้าลุยครับดูครับ นั่นเนี่ยจะเห็นนักบูจากอัฟกานิสถานนะครับ นี่ครับกีฬาไร้พรมแดนจริงๆครับกีฬาสร้างคนคนสร้างโลกครับ โอ้โหเป็นใครก็ต้องหล่นเลยครับหมัดแบบนี้ ไปมันกระโดงคางเลยครับ
แล้วนี่อีกหนึ่งนับนะครับนี่ครับมาโดนแล้วก็สุดคามุมเลยครับ เจอศอกถล่มย้ำๆเข้าไปนี่เป็นนับที่สองครับ ก็สู้เต็มที่เลยครับนาวินอาบาดี้ครับ ลูกนี้จบเลยครับ นับสุดท้ายพยายามบวกพยายามสวนครับแต่ว่าเจอ